เป็น <coughs> อีกหลายแบบนะฮะคือแบ่งโดยองศาการรับของไมค์ อย่างไมค์ไมค์ตัวนี้เนี่ย จะรับเสียง ออกรับเสียงรอบทิศทางเลยนะฮะเห็นไหมฮะ รับเสียงรอบทิศทาง หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งคือ omni directional ส่วนตัวนี้จะเป็น cardioid เดี๋ยวลองต่อให้ดูเลยก็ได้ เบอร์อะไรครับ เสียงผมจะหายแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้ตัวนี้จะรับเสียงเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวฮะฮัลโหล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 หนึ่งสองสามสี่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  ตัวนี้จะเป็น cardioid pattern หรือเรียกคือมีทรงการรับทางด้านหน้า จะมี omni นะฮะ omni ก็คือรอบเลย ที่ตัวไมโครโฟน แต่ถ้าเป็น cardioid ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ คือมันจะรับเฉพาะรับเสียงทางด้านหน้าอันนี้รับรอบทิศทาง ถ้าเป็นถ้าเป็น super cardioid มันจะรับทางด้านหลังนิดนึง นะฮะ จะรับเสียงทางด้านหลังนิดนึง นะฮะ หรือเป็น hyper cardioid ก็เหมือนกับ super cardioid แต่รับทางด้านหลังมากกว่าซูเปอร์นิดนึงนะฮะ หรือเป็น bidirectional bidirectional นี่จะเป็นไมค์ที่อยู่ในสตูดิโอมันจะรับเสียงสองด้าน เป็นไมค์ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะฮะ ของ เอ เค จี เวลานักร้องมาร้องก็ร้องทางนี้คนทางนี้คน
ไม่เป็นไมค์ลิเก
ฮะคือรับทางด้านนี้กับทางด้านนู้น เรียก bidirectional เดี๋ยวผมเอาชาร์ตให้ดูว่ามันเป็นยังไง ในนั้นก็จะมีอยู่ฮะในในในเล่มนั้นจะมี
เอ๊ะแต่มันมันจะไม่ควรมันแก่เลย
ฮะ เอ่อ ไม่อะ
มีบางตัวเป็นไหมฮะมีบางตัว
เป็นฮะบางที อันนี้จะต่อคอนเดนเซอร์ใหม่ ฮัลโหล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 อันนี้ยังไม่ได้กด Phantom Power Supply ฮัลโหลหนึ่งสองสามอันนี้เปิด Phantom แล้วนะฮะ สังเกตว่าตัวนี้เนี่ยความไวจะมากกว่า คอนเดนเซอร์เนี่ยความไวจะมากกว่าเพราะว่ามันมี supply อยู่ข้างใน นะฮะส่วน dynamic เนี่ยจะน้อยกว่า เดี๋ยวเมื่อกี้ถามว่าพอใส่ phantom อยู่แล้วเป็นไรไหมผมทำให้ดูว่ามันไม่เป็นไรหรอก แต่ไม่ควรทำนะฮะ <coughs> ฮัลโหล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 หนึ่งสองสามสี่เป็นไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลผมหลอกคุณเนี่ยผมไม่เปิดสวิตช์ ไม่เป็นไร นะฮะ ในที่นี้ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ควรใช้เพราะว่ามันมีไมค์หลายยี่ห้อ ที่มันจะเป็นไร
จะเป็นไร
<coughs> ฮะยี่ห้อนี้เราได้เลือกสรรมาแล้ว ไม่เป็นไร <coughs> ความแตกต่างของ dynamic กับคอนเดนเซอร์นะฮะ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนเนี่ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ยังมีใช่ไหมฮะ อันนี้คือคอนเดนเซอร์ใหม่คือลักษณะไกลแต่อันนี้เป็น ถ้าเปิดด้วยเนี่ยการเปิดไมค์เยอะๆเนี่ย ยิ่ง จะรับไป เทคนิค การตั้งไมค์นะฮะ
อย่างพิธีกรมีเข้ามานะคน โป๊ะ
ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในในปกติเนี่ยเราเวลาเราเราทดสอบไมค์เราใช้แค่นี้ก็พอให้กรีดเอา
แต่ที่ตรงๆพิธีกรเนี่ย
พอมีเสียงขนาดนี้ก็โอเคแล้วฮะ แล้วส่วนพอ คือถ้าคุณต้องการให้ smooth จริงๆ คืออย่าไปเคาะมันฮะเดี๋ยวมันจะพังฮะเพราะมันกระแทก voice เข้าแล้วแอมจะพังด้วยใช้กรีดเอาพอคุณได้ยินเท่านี้ปุ๊บว่าได้ยินเท่านี้ปุ๊บโอเคแล้วพอเขาเริ่มพูดเนี่ยหรือว่า จะให้เราเป็น เราพูดกันเองก่อนก็ได้ลองดู เราก็ปรับเกณฑ์ให้ได้พอดี นะฮะ
ทุกคนเลยครับเข้ามาต้องโอ้โห
ฮะ ถึงได้มีตัวนี้ไหมฮะ เพราะตัวนี้เป็นไมค์ซักถามดีเพราะว่ายังไงคนซักถามเดินขึ้นมาก็ต้องป๊อกป๊อกทีก่อนนี้
เอาไม่ปกป้องนะ
เพราะตัวนี้จะช่วยแต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันกันความสั่นสะเทือนแล้วมันตกแล้วจะไม่พังนะฮะมันก็พังเหมือนกันเพราะมันมันก็เบาบางพังไปแล้วด้วยตัวหนึ่ง มันก็เปราะบางพอสมควรถือว่ามันเพียงแต่ว่า ช่วยนิดนึงเท่านั้นเองครับ เพราะไม่มีไมค์ตัวไหนในโลกที่ตกแล้วไม่พังนะ ต้องพังหมดทุกตัว <laughs> เพราะมันกระแทกอะฮะมันมันเขาก็พยายามทำช่วยขึ้นมา
จะประจำ
การกระแทก
จะเห็นจบบ่อย
ฮะ
วิทยากร วิทยากรเนี่ยประจำ จะเข้าถึงเรื่องของไง ไอ้ตีกลอง
ถ้าเป็นถ้าเป็นระดับไฮเลยเขาเขาจะไม่เคาะฮะเขาจะกรีดถ้าเป็นระดับแบบพวกมาจากเมืองนอกหรือว่าอะไรเขาจะรู้แต่ของคนไทยเรามากเราเราไม่ได้คือเราไม่ชินกับพวกนี้
แต่แต่แต่อันนี้
ฮะ
คนที่ไม่รู้นะโป๊กโป๊กโป๊ก
เหมือนกับ conductor ครับตอนเรียน conductor แล้วเขาจะมีเคาะ เขาห้ามเลยฮะ จริงๆแล้วเขาห้ามเลยไม่ให้เคาะเขาถือว่าเป็นมารยาทไม่ดีฮะ ฉะนั้น conductor ที่แบบในการ์ตูนแล้วเราดูแล้วมีตึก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 ไม่ใช่พอไปเรียนจริงๆผมก็เพิ่งรู้ฮะ เขาไม่ให้เคาะเลย
ทำไม
มันมันถือเป็นเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะทางทางฝรั่งเขาถือ ใน
กองนี่ตีกลอง
อ่ามันก็จะมีว่าการวิธีการตั้งไมค์นะครับก็ควรตั้งให้ห่างประมาณฟุตหนึ่งถ้าเป็นคอนเดนเซอร์ไมค์แบบนี้ หรือว่าถ้าเป็น dynamic ไมค์คุณต้องใกล้ไมค์ไว้ก่อน แล้วก็ ตำแหน่งที่ควรจะตั้ง <laughs> ตำแหน่งตำแหน่งที่เราควรจะตั้งนะฮะ ก็จะ พยายามหนีลำโพงให้มากที่สุดนะฮะคือตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือว่าไมค์อยู่ตรงนี้ลำโพงอยู่ตรงนี้ลำโพงวิ่งไปทางทิศทางในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นชุด mobile นะฮะคุณจะคุณจะเกิดปัญหาการตั้งไมค์ อันนั้นอะไรครับ
มีชุดหนึ่ง
ตัว
เอามาไม่ครบ
อ๋ออันนี้เป็นอันนี้สำหรับ สำหรับร้องเพลงได้ใช่ไหมฮะ
เคยใช้
ใช่แบบไม่รู้ หรือเหมือนกัน
ไม่มีชื่อเขา
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ไม่ร้องเพลงได้ รู้สึกอันนี้จะไม่ใช่ cardioid pattern อันนี้จะเป็น จะเป็นอ่าฮัลโหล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 หนึ่งสองสามสี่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 สี่ cardioid เหมือนกันนะ เสียงเสียงเหมือนกันไหมฮะไม่เหมือนกัน เสียงต่างกันเลย ผมไม่ได้แกล้งทำเสียงเปลี่ยนนะ <coughs> ฮัลโหลหนึ่ง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่อันนี้จะทุ้มกว่านะฮะ character มันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะแบบว่าสดใสกว่านิดนึง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮะ ตัวนี้ตัวรู้สึกตัวนี้จะใช้ใช้ vocal ได้เล็กน้อย ร้องเพลงได้เล็กน้อย
ลองให้ลองร้องให้ฟัง
<laughs> เดี๋ยวไปคาราโอเกะกันเนี่ย อันนี้อันนี้ร้องเพลงโดยตรงเลยฮะ การการ
สอนรามชอบใช้
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเทคเทคนิค miking นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามีเปียโนมาเล่นคุณจะตั้งไมค์ยังไงนะฮะ
เดี๋ยวผมโต๊ะคนเดียว สอนราม โอเคเอาไว้เลยไม่เดียวนะ
ถ้า สมมติว่านี่เป็นเปียโนแล้วกันนะครับ <laughs> นี่เป็นเปียโนเนี่ยคุณใช้ไมค์เนี่ยจ่อ เปิด ก่อนอื่นก็ต้องเปิดฝาเปียโนออกมาก่อน คุณก็ใช้ไมค์จ่อตรงนี้ฮะสองตัว ช่วงที่สายมันตัดกันนะถ้าใช้ตัวเดียวก็ยิ่งดีอ่ะ ไม่ต้องเอาสเตอริโอใช่ไหมฮะเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้สเตอริโอกัน ช่วงที่สายมันตัดกันนะฮะแล้วก็จับเข้าไปใกล้ๆ หรือว่าจะใช้ข้างล่างก็ได้ฮะ
ใช้ไมค์ประเภทไหนครับ
Dynamic mic ฮะ คือถ้าใช้ condenser mic คงต้องเป็นแบบ pressure zone microphone ฮะแล้วเอามาแปะข้างใต้ เสียงมันก็จะเด้งอยู่ ครับ แต่ที่ pressure zone เราไม่มีฮะไม่ได้เพราะว่า ในที่นี้ไม่มีเปียโน มีแต่ อิเล็กทรอนิกส์เปียโน ถ้าสมมุติว่ามีเปียโนมาเล่น ที่นี่ ก็จับนี่ ถ้าเป็นแซกโซโฟนก็ แซกโซโฟนมันจะมีปากลำโพงใช่ไหมฮะ ก็จับตรงนี้ จับตรงนี้ในลักษณะหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเขาเป่าดังเนี่ยก็คือว่าให้อยู่ห่างประมาณสักฟุตหนึ่ง อยู่ตรงปากระหว่างปากลำโพง กลางๆเยื้องๆหน่อยนะ ถ้าเป็นอ่า <coughs> เป็น snare มันมันจะมีรูปอยู่ฮะในหนังสือฮะ เดี๋ยวให้ดูรูปอีกที อ่าถ้าเป็น ลักษณะของกลองนะฮะ แล้วก็จับตรงนี้ คือพยายามให้ ให้หน้า หน้าตรงนี้ฮะ ยิงไปหาจุดกึ่งกลาง <coughs> นะฮะ เห็นไหมฮะ ฉุน <laughs> ปากกานี่ครับ แพ้ เสียงเขาเริ่มมาแล้วเพราะฐานผมเริ่มอ่อน นะฮะ เป็นกลอง snare ถ้าเป็น click drum click drum นะฮะ mix ว่าเราจะ mix กลองกระเดื่องเนี่ย ตรงนี้นับออกมาหนึ่งนิ้วฮะ แล้วก็จับ เข้าใจไหมครับ แผ่นด้านนี้นะฮะแผ่นด้านที่เขาเหยียบ คือเราเอาเข้าไปในนี้แล้วก็จะมีแผ่นด้านที่เขาเหยียบด้านนี้ นับนับจากขอบออกมาหนึ่งนิ้ว ฮะ แล้วก็ห่างจากขอบหนึ่งนิ้ว แล้วก็จับ miking ที่นี่ได้เสียงกระเดื่องที่ดีที่สุด นะฮะ
ไม่จับตรงกลาง
ไม่ใช่ฮะถ้าตรงกลางคุณจะได้เสียงดังพักพักพักและเสียงของที่เขาเหยียบเสียงพันไอ้ตัวนี้ฮะ ก็ต้องจับข้างๆถ้าดูดูลักษณะ ก็ประมาณนี้ฮะ แต่อยู่ด้านข้างแต่อยู่ข้างในข้างในของกลอง ฮะ แล้วถ้าเป็นทอม เป็นทอมก็ เป็นทอมก็จ่อ คือจ่อแบบอย่างเงี้ย ให้หัวเนี่ยยิงไปที่ตรงกลางแล้วพวกนี้พยายามใช้ dynamic mic ให้หมดนะ
จะได้มีแทรก
ฮะ หรือว่าไมค์ที่มันมีความถี่เฉพาะฮะ รับเสียงต่ำๆได้ อาจจะใช้ตัวนู้น ถ้าเท่าที่มีอยู่อาจจะใช้ตัวนู้นเป็นกระเดื่องพอได้ ถ้าตัวนี้ก็เป็นพวกทอมพวกอะไร แล้วมันก็จะมี มีลักษณะที่เป็น overhead ใหม่ ตั้ง มองจากข้างบนลงไป มี snare hi-hat มีทอม หนึ่งสองแล้วมี hat นี่ hi-hat ตรงนี้ มีคนนั่ง เวลาแบ่ง overhead ข้า <coughs> งบนนะฮะ พยายามแบ่งเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ จับ ข้างบน คือแบ่งให้ออกเป็นสองวงกลมนี้ผมว่าคนนั่งตีกลองอยู่ที่นี่ <coughs> แล้วก็จับตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งหรือว่าถ้าใช้ตัวเดียวก็ตรงกลางวงเลยให้อยู่กึ่งๆ snare เพราะ overhead นี่จะเก็บเป็น ambient เก็บเป็น ambient เพื่อช่วยให้กลอง มี คือมีสีสันขึ้น ไม่ใช่ว่าเอาเอา direct ออกมาแล้วมันแห้งๆหรือเสียงมันแห้งๆถ้ามีตัวนี้ตัวนึงจับไกลๆก็ได้ แล้วก็เปิดผสมไป <coughs> แต่ถ้าเป็นพวกจับพวกระนาด ถ้าเป็นซอนะฮะ <coughs> พวกเครื่องสายหรือซอเนี่ยฮะ พยายามมันจะมี ผมวาดลำบากฮะ มันมีรูปอยู่เลยฮะ มันจะมีตรงนี้ที่เป็นอ่าไอ้ตรง มันจะมีที่กั้นเป็นเป็นไม้เล็กๆนะฮะถ้าเป็นไวโอลินแล้วมีสายวิ่งไป ตรงนี้ฮะ เครื่องสายเนี่ยมันจะมีตรงปากลำโพงมันเนี่ย มันไม่รู้จะวาดไง ตรงปากลำโพงมันเนี่ย ไวโอลินมันจะมีแบบเป็นลายลายลำโพงเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นช่องเนี่ย